ก็ ประกาศดีช่วงเย็นครับ ก็ผมเพิ่งเริ่มงานมาครับ ผมไทยรถไฟฟ้า BTS สถานีสะพานตากสินตามปกติครับ เริ่มออกแล้ว เอ็ม ที อี เอ็ม ยู ที หนึ่งแปดเก้าห้า มาแล้ว ก็ ใกล้ฝนจะตกแล้วครับ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ไปแล้วสวยงาม ก็ผมไทยรถไฟฟ้า BTS ตามปกติครับ ที่สถานีสะพานตากสินครับ ไปแล้ว
รถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณที่สี
อี เอ็ม ยู ที
Attention please. The next train is for National Stadium.
ทีสอง หมายเลข
Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่งสามห้าหกครับ โอ้มาม่าโอเคเว้ยครับ
อเลซ่าโปรผิวสูตรใหม่เหนือสัมผัสบางสบายผิวผสานเทคโนโลยี Auto Repair ปกป้องผิวจาก
ผมไม่เคยกินครับนี่มาม่าสีผงนี้ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แต่ไทย ลงข้างในได้แต่
Attention please.
อย่าไทยลง
This train is for National Stadium.
เส้นเหลืองครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้า BTS ขอความร่วมมือทุกท่านใช้บัตรโดยสารให้ถูกประเภท
ก็ผมไทย อยู่ข้างในนี่ครับ
และให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบหลักฐานแสดงสิทธิการใช้บัตรโดยสารสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้สูงอายุเมื่อร้านของ
โอบูสามสอง โอ้
ตรวจพบว่าผู้ใช้บัตรผิดประเภทเจ้าหน้าที่จะเรียกบัตรโดยสารไม่คืนผู้เดินทางและปรับเป็นจำนวนไม่สูงเท่าของอัตราค่าโดยสารสูงสุด
ด้วยครับ ก็ใกล้ ฝนจะตกแล้ว โอ้ เปิด เปิดทองเปิด ทอง
Attention please. Passengers service
ไปแล้ว
Do not use card in accordance with terms of use. Please cooperate by presenting proof of identity to B T S staff upon request.
มา ม่า
Card or abuse of card conditions will result in forfeiture of the card, together with any remaining interest.
กำลังข้าวผงครับ
In addition, a fine of not exceeding twenty times the maximum fare will be imposed.
ก็ เดี๋ยววัน เสาร์ ก็เสาร์ หน้าใกล้ ผมเดินทางกลับบ้านครับ ผมนั่งขบวนรถด่วนที่ห้าหนึ่งอีกครั้งครับ ก็ไปลงที่สุโรครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้น็ที่สีม่วง
ก พี่เบียร์เป็นเพื่อนผมครับ
Attention please. The next train is for Bang Wa.
พี่เบียร์ เพื่อนกระเป๋าครับ ผม สมัคร อยู่จังหวัด
Passengers please queue up in the purple zone.
บ้านผม เดียวกันนี่ครับ อี เอ็ม ยู ที มีสามหมายเลขหนึ่งแปดเก้าสาม โอ้
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ก็เยอะเท่าไหร่ครับ ก็ที่ที่แบบ อยู่จังหวัดบ้านเดียวกันจังหวัดผมนี่ครับ ไปแล้ว กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
คุณเคยรู้สึกว่า ตอนที่ผมเรียนตัวตอนที่แดดออกร้อนมากแฟนเก่า
โอ้รถผมมาครับ
ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้น
อะไร
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
E M U ที่มีสาม หมายเลข
Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่งเก้าเก้าแปดครับ โอ้มีโฆษณาเหมือนกันครับ ก็
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยของท่าน ขอความร่วมมือผู้สูงอายุ ผู้ที่มีสัมภาระขนาดใหญ่ หรือรถเข็น ให้ใช้ลิฟต์แทนการใช้บันไดเลื่อน
ก็เดี๋ยวไอ้ มีคู่สารเยอะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แต่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
และ ซี พี จะกินบนอวกาศหรือที่ไทยก็มาตรฐานเดียวกัน
ตัวนั้นนะเลย ดูครับเดี๋ยวนิดนึงครับ
คืออะไรอ่ะ ยูทริป
ไปแล้ว
ให้เรทดีฟรีค่าธรรมเนียมใช้จ่ายได้ทั่วโลกและยังสมัครฟรี แต่ที่สุดเลยนะอะไร เรทดีแล้วนี่อ่านสิ
เรทดีที่กินเป็นช็อปกันว่าจะสินค้าเรทดี
ที่เหี่ยวเงียบเลย
เป็นไง เรทดีที่สุดสมัครเลยนะรออะไร
ยูทริปที่สุดเรื่องเรทดีทุกที่ทั่วโลก เพื่อรีบเปลี่ยนเป็น เค อี เอ็กซ์
E M U P A หนึ่งหมายเลข หรือว่ามีโฆษณาใหม่นี่ครับ เออใช่ใช่ใช่จริงว่าโฆษณาใหม่ครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองแปดครับ
รถไฟฟ้าขบ ขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบาง
โอ้นะ ผมไม่เคยดูครับ ก็
Attention please. This train is for บางหว้า
ตาคี เจอ เจอเล่น แล้วงงว่า สิบสองกันยายนในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ ไปแล้ว ออกจากสถานีสะพานตากสินในชานชาลาที่หนึ่งครับ ก็รถขบวนนี้ไปทาง ว่า กำลังเข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โทรรถจะมาครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถขบวนต่อไปจะให้บริการอยู่สถานีปลายทางพัทยาแห่งชาติผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดิน้ทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถว
โอ้ที่ผมบางว่า ไปแล ว E M U T B สองหมายเลข หนึ่งเก้าสี่สี่ครับโอ้ไม่มีป้ายโฆษณาครับ ก็ เป็นสีเหลืองครับ ตอนนี้มีมีป้ายโฆษณาครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็มีเช่า
Attention please. This train is for
บอร์นมัธสามศูนย์ว่าไม่ใช่งานง่ายที่เมืองตอนที่ออกมาขาดลอยเพราะแม้จะเป็นเรื่องปกติที่ชนะในบ้านไม่ได้ แต่บอร์นมัธก็แข็งแกร่งจริงทำให้นักเตะเจองานยากกว่าที่จะเอาชนะได้
เออ เลยเพิ่มผมด้วยครับ
แต่ตอนต้นนักเตะว่าไม่กรอบกันที่ดีโดยเฉพาะเวลาได้ครองบอลต้องสอบเยอะและจะลุ้นประตูหลายครั้ง
ที่กำลังพอ ที่เบียร์ครับ
นัดต่อไปลิเวอร์พูลทำศึกคาราบาวคัพรอบสามพบเวสต์แฮม
กำลังเข้าโครงการ
คืนวันพุธ ห้ากันยายนนี้
รอบริเวณพื้นที่สีม่วง Attention please. The next train is for บางหว้า
E M U T B สองครับหมายเลข
Passengers please queue up in the purple zone.
หนึ่งแปด
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อพบเห็นการกระทำของบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจเป็นวัตถุต้องสงสัยโปรดแจ้งพนักงาน
สามหกครับ โอ้นี่โฆษณา ใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
C C R
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
L งงว่ะ
Attention please. This train is for บางหว้า Stop. We apologize for the inconvenience.
ก็ขบวนนี้ไปทางบางว่าก็เชื่อมรถไฟฟ้าสาย M M M R T ได้ครับ คือไปทางไปก็ต่อเชื่อม รถไฟฟ้า เอ็ม ที เอส สถานี สายสีน้ำเงินครับ กำลังคอลิกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้ใช้ไฟ รถพยาบาลครับ มาแล้ว
แถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
อี เอ็มยู ขีด
Passengers please queue up in the green zone.
มีสอง หมาย หมายเลข หนึ่งเก้าห้าสองครับ โอ้โฆษณาใหม่ ก็ถ่ายคลิปนี้ขอจบรีวิวนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมไม่ไล่ถ่ายครับ ผม ผมกลับบ้านครับ ก็เดี๋ยว
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เดี๋ยวมาทานผสมกัน เดี๋ยวตอนเช้าผมถ่ายครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
เดี๋ยวมาทานผสม เดี๋ยวทานก็ดูทานผสมเนี่ยแต่จะลงสถานี เดี๋ยววันในวันอาทิตย์ผมมาไล่ไทยครับ เดี๋ยว เดี๋ยววันที่วันอาทิตย์ที่หกเดือนหน้าเจอใหม่ครับ มาแล้ว ออกจากสถานีสะพานตากสินครับ โอ้ มาแล้ว เดี๋ยวขอจบแค่นี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทีหน้าผมมาไล่ใส่ครับแต่ผมว่าเอหน้า หน้ามาทานผสมเนี่ยตอนตอนเช้ามืดเพื่อเพื่อผมไทยครับ ดีรักก่อนสวัสดีครับ